รักต้องสาปเมื่อนาคกับมนุษย์ตกหลุมรัก ตอนที่สามมนตราแห่งความผูกพัน จุดเริ่มต้นของสามชาติสามภพ เรื่องเล่าจากใจผจญภัยในพงศาวดารการพลัดพรากไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเปิดฉากของพันธกรรมที่ต้องสะสาง ในตอนนี้เราจะเจาะลึกถึงรากเหง้าความรักที่หยั่งลึกไปถึงอดีตกาลของนาคิน นาคชั้นสูง และมณีรัตน์มนุษย์ เพื่อไขความลับว่าทำไมพวกเขาถึงต้องมาพบกันในสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้เช่นนี้ ความรักที่ถูกสาปคือพันธกรรมที่ต้องชดใช้ หลังจากที่มณีรัตน์เลือกถอยห่าง เพื่อให้นาคินปลอดภัยจากกฎเหล็กแห่งบาดาล นาคินกลับสู่บาดาลด้วยหัวใจที่แตกสลาย แต่ความสับสนและเจ็บปวดทำให้เขาต้องหาคำตอบว่าทำไมต้องรักนางอย่างรุนแรงเช่นนี้ การเดินทางค้นหาความจริง นาคินตัดสินใจลอบไปปรึกษาพญานาคผู้ทรงศีล เพื่อเข้าถึงข้อมูลภพชาติเก่า และความจริงที่เปิดเผยออกมา ก็เปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมด การตัดสินใจครั้งใหญ่ นาคินตระหนักว่าการหนีปัญหายิ่งเพิ่มภาระกรรม หนทางเดียวคือการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ และการไม่เห็นแก่ตัว เขาเปลี่ยนความรักจากกิเลสเป็นความมุ่งมั่นในการชดใช้และปกป้อง